โอเคนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับผม Yik Aloha นะครับ กับ Raid from Live นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟธรรมดาแล้วนะครับผม เป็นเซิร์ฟรวมนะครับ ที่เราได้เล่นกับทีมงานชาวจอนนะครับผม ก็ในการ raid from Live ครั้งนี้นะครับ ก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายนะครับ มันก็เป็นผลพวงต่อไปในการ raid from Live ครั้งต่อไปด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมารับชมกันนะครับ เป็น story ของการ raid นะครับผม โอเค ก็ต้องขออภัยเรื่องดาวอังคารด้วยนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำเลยเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวไปรับชมคลิปการ raid ใน วิดีโอนี้กันเลยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ไปชมกันเลย โอเคครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
ไปไหนกันเนาะ
อยู่กับผม Yik Aloha นะครับ กับเกม Rust นะครับ อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟเซิร์ฟหลักที่เราเล่นกันนะฮะ เดี๋ยวเราจะไป
แล้วซ่อมฮอกันยังอ่ะ
ทำการ เอ่อ ยังไม่ได้ซ่อมเลย raid บ้านผ้ากันนะทุกคน เฮ้ยทางสีขาว เดี๋ยวสกปรกนะเดินเดินที่เนี่ย
น้องอยู่นอกน้องอยู่ไหนกันนะ
เสื้อฮู้ดเปล่า
อยู่ไหนกันนะน้องอยู่นอกนะ
พี่ใส่อยู่เสื้อฮูดอ่ะ เอ้ย น้ำอยู่ไหนออกพี่เจอละ
เห็นมึงรักกันดีเดี๋ยวมึงจะตีกันตาย
ของพี่มันฮู้ดธรรมดามันไม่ออกฮู้ดดีว่ะ
ฮูดฮูดลายใหม่เลย
เอาเอาเสื้อนี่ไหมเสื้อกันหนาวไหมเอาเสื้อกันหนาวไหม
เออเออเสื้อหนาวก็ได้ ไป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 เร็ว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 
เห็นนะ
บ้านใหญ่ป่ะบ้านไหนอะ
ของบ้านหรือเปล่าเจ้าของบ้านหรือเปล่า
น้องว่าใช่วะ
มันมีฮอมันมีฮอเหมือนกันนะพี่ใช่ป่ะพี่ ใช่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 มันเรียกเราใช่
ไม่ก็ล็อกบนบ้านไว้เราเอาแค่ผ้าเราแค่เมล็ดคือฟังนะเราเอาแค่เมล็ดพันธุ์ผ้าเท่านั้นนะ โอเคป่ะไม่ต้องสนใจได้
แล้วแล้วแล้วเราไปหาเก็บเองไหมล่ะ
ไม่เผื่อมันเอาเป็นพันธุ์ที่แบบว่าเจเนติกดีไงเข้าใจป่ะแบบพันธุ์ที่มันได้ผลผลิตเยอะ
เหลวไปโบ เอาเหลวไปโบไม่ทันทำอะไรเลย
เราจะได้แบบปลูกขึ้นแบบเก็บเยอะๆเลยไง หรือมันปลูกเบอร์รี่ไว้ไปอีกเรื่องนึงเนี่ยเอาโน่เอาลูกบอลไหมพี่ดิ
ผมไม่
เมื่อวานบ้านมันยังชั้นนิดเดียวเองตอนนี้มันอย่างใหญ่แล้ว
อืมเดี๋ยวผม พี่ซ้ายมันมีตัวเด็กพี่ระวัง
มีเก็บเสียงอยู่
โอโน่อยู่ไหนวะ
อยู่นี่
เอาลูกบ้องไหมพี่
เดี๋ยวแม่งพิมพ์อีกเอาไปดูไป
คุณคาคามายัง
ข้างหลังไง
โอเคโอเค เออเออ
ชาน้องชายเปิดประสบการณ์
โอ้ยบ้านมันยิงง่ายนะเฮีย
เด็ดบ้านหลักเลยเปล่า
ไม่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 พี่
เกินเกินเกิน
ของไม่พอ เอานะวินเต็มตัวเลยตรงนี้เลยวิน
ตรงไหนตรงไหน
นี่นี่เอาบ้านเอาตรงนี้เป็นที่บังไว้เลย ล็อกบนบ้านไว้คนหนึ่งล็อกบ้านไว้คนหนึ่ง
แล้วน้อง
แอบพี่เราก้มหัวไว้เราก้มหัวไว้
แล้วน้องข้างหลังแล้วพี่
โหเฮียอะไรวะเนี่ย
โอ้โหต้องตอบอีกประตู มันเพิ่งเก็บไปนี่มา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเหี้ยกับแตกไอสัตว์
เอายิงพี่น้องไม่กดยิงพี่
มันก็เหรอ มันอยู่ข้างในเหรอ
เออเออ
ใช่ใช่ อุ้ยมาโยนของ
เฮ้ยมันโยนของว่ะเมล็ดผ้ามัน
เดี๋ยวเข้าไปหมดนะเตือนแล้วนะ
เฮ้ยพี่ได้แล้วพี่ได้แล้ว
อะไรอะ
เมล็ดผ้าอันดีอันหนึ่ง Y G G Y Y Y G G
โอ้ยพี่อีกวายไม่มีเฮดด้วยเชี่ย
เฮ้ยพี่ได้พี่ได้อันดีมาแล้วอันหนึ่งพี่ได้อันดีมาแล้วอันหนึ่ง
โอ้พี่อีกวายสองจีสามไม่ใช่ของดี
ไม่ไม่มาเก็บตรงนี้อีก
วายสาม
เก็บเก็บเก็บไปเลย
มีมีอะไรอีกป่ะหมดแล้วป่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขาต้อง
น้องไม่รู้น้องได้อะไรน้องน้องไม่รู้น้องได้อะไรมามั่งเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดู
ไปเลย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 
เดี๋ยวนี้เขาต้องเลทขโมยเมล็ดพันธุ์กันแล้วเหรอ
นี่คืออะไรเนี่ยโฮสเทลเนี่ย
เออกลับมาเลยใช่ไหม
พี่เบนพี่เบนกลับเลยพี่
โอ้ยเฮ้ยน้องน้องกดยิงพี่
ไอวินยิงกูเกือบตายเมื่อกี้
เอ้ยน้องไปกดยิงพี่นัดนึงอ่ะพี่ไปบังน้องเมื่อกี้
ไอวิน
แม่งเอาธนูยิงกูเมื่อกี้
ไอวิน
ฮะ
มึงดูแง่งปลาดุกมันดิ
แม่งคนเหมือนแม่งคนน้อย
เฮ้ยเบอร์รี่เบอร์รี่เก็บเบอร์รี่เลยปะ
เออจะแบบจะมันทำอยู่แค่นั้นวะ
เก็บมาเก็บมาแม่งคนน้อยไอ้อะ
อะไร
เอ๊ะแล้วมันโยนทิ้งทำไมวะ
มันได้ยินเสียงเลดไง
มันคนอยู่บนบ้านพี่ผมเห็นอยู่
ไปเลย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  แค่นี้แหละจบแล้ว
เออ เจ๋ว เด็ดคุ้มไหม
ต้องดูยังไงอ๋อดูยังไงให้ว่าเมล็ดพันธุ์ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไป raid บ้านอีกหลังนึงนะครับผมก็คือหลัง ดับเบิลยู ห้า นะครับเป็นหลังโจทย์เราเมื่อครั้งแรกเลยนะครับที่เรามาอยู่บ้านตรงนี้นะ
อะไรนะเข้าบ้านก่อนดีกว่าเข้าบ้านก่อน
น่าขี่รถไฟ
เอาวินวิน
ไอ้อันนั้นไม่มาเอาเอ็มเจ็ดไปว่า
เออเอา เอ็ม เจ็ด เข้าตี้ก่อนปะโอโน่
พี่ต่อ
แล้วเราเราถือบ้องกันสองคนเนี่ย
เออที่เหลือโคบไง พี่เป็นมายังพี่
น่าจะเสียง บ้องอ่ะน่าจะเสียงสักสิบสิบบ้องอ่ะพี่ต้ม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 
ไม่
โอโน่มาเข้าตี้ก่อนโอโน่พาพา เอ็ม เจ็ด เข้าตี้ก่อนไม่ถ่ายไม่ถ่ายไปเลยรีบไป
เอาเขาเข้าตี้ก่อนดิ
ไปไปไป
โอเคนะครับถ้าใครอยากดูแบบเต็มอิ่มนะครับผมแนะนำให้ไปดูใน Facebook FAN PAGE นะครับผมมี live stream ย้อนหลังอยู่นะครับผมผมก็จะ stream เกม Rust ช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับก็ฝากเพื่อนๆใน YouTube เนี่ยไปชมกันได้นะครับช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผม ก็มีการ live stream เกม Rust นะครับผมแล้วก็วันธรรมดาเนี่ยอาจจะมีพวกเซิร์ฟคูณนะครับโอเคไปชมคลิปกันต่อเลยนะครับผม พี่เป็นไปยังพี่
เฮ้ยเฮ้ย
ออกไปเลย
มานี่ก่อน
โอ้โหเขาเข้าตี้ก่อนอยู่นี่
อ้าวเหรออยู่นี่เหรออ้าวใครอ่ะ โอ้โห
มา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 ไม่ไปทำบ้านแคมป์ใช่ไหม
น่าจะไม่ทันแล้วของไม่มีทำพี่
โอ้นี่
โอเคโอเคโอเค
เรา
เฮ้ยของกระบะ
เอาตามเวรตามกรรมแล้วกัน
เออไม่เป็นไรเว้ยไม่ไหวก็ดับบอยฟาร์มใหม่
เออ
คุณดูโคตี้ไปฝั่งนู้นนู่น
เออเอาห้าวเอาห้าวปล่อยเขาไป เขาชอบบินเดี่ยวอยู่แล้วฟอร์ตี้อ่ะคุณไม่รู้เหรอเขาโซโล่
พี่ฝั่งฝั่งนู้นมันดีกว่านะมันมีหินครบเราด้วย
ฝั่งพี่เบนซ์
บ้านข้างหน้าเนี่ยกระแพงไม้น่ะนะ
ฝั่งนู้นอ่ะ
ฝั่งไหนฝั่งพี่เบนซ์หรือฝั่งเรา
ฝั่งพี่เบนซ์อ่ะฝั่งเรามันโล่งเกินไปอ่ะ
แล้วก็ไปฝั่งพี่เบนซ์ป่ะ
เหี้ยต่อคุมหน้าไอ้ควายข้างหลังเข้ายากดู
เออแต่แต่แต่ฝั่งนี้เอาได้นะ
ฝั่งนี้มันเล่นหิน
ฝั่งนี้มันไม่มีใครมาเสือกไงเข้าใจปะฝั่งเราอ่ะ
ใช่แต่ต้องมีคนครบนะบอยเพราะนะบอยต้องโค้บเป็นสองกับให้พวกเรา
แล้วบอยสองมาที่ไหนล่ะ
อ้าวไม่ได้มา
เอารถมา
ออกมาทำไม
จอด
จ
พี่จอดประตู
จอดนั้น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 จอดตรงนั้นเลย
อะไรไหม
เออเออมามาเดี๋ยวพี่แปะซีโฟก่อน
จอดเลยจอดเลยเดี๋ยวไปเลนบ้านนี้
ขึ้นขึ้นบนขึ้นบนโค้บนบ้าน
มันไม่มีชั้นยิงมันเล่นยากวิน
เฮ้ยนี่อยู่บนสุดนะ
โดดโดดน้ำหน่อยก็ได้เลย
ด้วย
รอหนูด้วย
อ๋อฮะ ยิงอ่ะตรงไหนอ่ะ
พี่ผมดักประตูฝั่งนี้นะพี่
อัดประตูอัดประตูเออเออ
ตรงนี้
เอาเฮียไม่พังเหรอวะ
เฮ้ย
เหลือห้าเฮียไม่ไม่ไม่มีกระสุนดำมีกระสุนดำ ทะลวงเลยวินทะลวงเลย ทะลวงมุมนี้ทะลวงมุมนี้
โอ้ยเฮียยิงไม่ได้เฮีย
โอ้ยเชี่ยมันบ้านี่นี่หว่า
โอ้เหล็ก
โอ้โหแค่อะไรเนี่ย มันมีชั้นยิงด้วยนะวิน อัดเลยอัดอัดไปเลยอัดไปเลยไปเลย
จะบอกว่าเหมือนอารมณ์นะพี่
โหบ้านมันมีลอกซอกยิงด้วยนะเว้ย
นี่มันอัพไม่เสร็จ
ตรงนี้ตรงนี้เหล็กเลยเนี่ยตรงนี้เหล็กเลยเนี่ยเอาป่ะเอาป่ะ
ไอ้เหี้ยกูยิงเข้าไปข้างในแล้วไอ้วินเมื่อกี้
รู้เข้าไปเลย
เออ
ตรงนี้มีเหล็กตรงนี้มีเหล็กเนี่ย
ขึ้นหลังคาได้
โอ้โหไม่พออ่ะกูเห็นข้างในเป็นไฮแล้วไอ้เหี้ย
โอ้มันน้ำไฮแล้ว
วินต่อยวินพอก่อนวินพอก่อน
ยังพอไม่ได้
หาประตูมันดิพี่เบนซ์
เนี่ยตรงนี้เหล็กตรงนี้เหล็กเอาป่ะ
หาประตูมันได้ปะ
เนี่ยประตูมากระดาษไหม โอ้
อ๋อนี่ทาง โอเคเดี๋ยวกูแปะนี่เลยถอยถอยมาถอยมา
อ๋อต่อเลย
พี่เบนซ์ถอยพี่เบนซ์ถอย พี่เหลือสี่ลูกไอ้สามลูกวิน
เฮ้ยมันเฮ้ยกูตายกูตายมันยิงข้างบน มันยิงข้างบน
อ๋อ
โอ้โห พี่เหล็ก
โหเฮียเอ้ยเหลือกี่ลูกวิน
เหลือลูกนึง
เอาคนที่ตายตรงไหน
ไอ้วินวินวินทางเข้าวิน
มันยิงจากข้างบนระวัง
เสียเอ้ย
โอ้โหแม่งปิดหมดเลย
เออ
เฮ้ยห้องบิวไหม
ระวังมันเออออกมา
ไม่กล้าไม่กล้าลงไปว่ะใครใครลงไปหน่อยจ็อกเกอร์ลงไปหน่อยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไปไง
เลยครับกล้องมีประตู
ตายตายตาย
สวยสวยสวย ตีเตียงมันตีเตียงมันอุ้ยซันเฟอร์ขนไปก่อนจ็อกเกอร์ขนไปจ็อกเกอร์ขนไป
ออกไปเลยใช่ไหมครับ
เออขนออกไป
เฮ้ยข้างบนข้างบนยังมีข้างบนใครอ่ะ ข้างบนอีกตัว
จ็อกเกอร์ขนไปเร็ว ขนซันเฟอร์ไปก่อนจ็อกเกอร์
เข้ามาหน่อยอ่ะเข้ามาหน่อยอ่ะ
ข้างบนข้างบนข้างบนยิงกูข้างบนยิงกู
เข้ามาหน่อยก็ได้มั้งข้างนอกอ่ะ
เข้าไป
เอ้ยข้างนอกเข้ามาหน่อยก็ได้
เข้าไปเข้าไปเข้าไปน้องเข้ามา
สามเตียงพี่ระวัง
เออ
มันเก็บศพพี่เบนซ์อยู่ที่น้องแล้วเมื่อกี้
มีห้อง
เอเคกูหายเอเคกูหายไปไหนวะ
อยู่ที่น้องอยู่ที่น้องมันเก็บของพี่
โอ้ยมี jackhammer ด้วยเฮีย
ขอปืนหน่อยขอปืนหน่อย
เข้ามาในห้องในพี่เข้ามาข้างในเข้ามาข้างใน
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เอาไม่ใช่เอเคพี่เหรอพี่อยู่ที่น้อง
เอเค
เอาไงต่ออีกแล้ววิน ประตูไหมประตูนี้ไหมวิน
อันนี้บิวแน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยถอยวินถอยถอยถอยมาถอยมาวิน
มีเหล็กด้วย
อะไร
เห็นป่ะ เองเห็นป่ะ
บิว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 ได้บิวแล้ว
น้องยิงน้องยิงน้องยิง
หัวเม็ดหนึ่งนะ
เอ็มเจ็ดครบไว้เดี๋ยวพี่
โอ้เลยคายเยอะมาก วางบิวไม่ได้หรอไม่มีไม้ว่ะ
บิวบิวมันในนู้นบิวมันเชื่อพี่
อ๋อบิวมันเชื่อมเหรอ
เสื้อเหรอ
อะไรผมยิงผมยิงผมยิงไม่ต้องไม่ต้องระวัง
เฮ้ยวินมาเก็บของได้ป่ะวินเต็มยัง
ตรงไหนพี่
เนี่ยเหล็กไฮอีกสองอีกร้อยกว่า
ที่ไหนวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
พี่มาโอเคพี่มา เอาโยนให้ละ
ไหนตรงไหน
ไปหมดแล้วหมดแล้วบ้านมันเหลือแต่ตรงกระลาดอ่ะจะจะลองแม่ได้ได้ได้กระลาดหนึ่ง
เอาบ้องเอาบ้องเอาเลยยิงเลยยิงได้สองกระลาดดิยิงยิงเลยยิงมาโดนหลายๆกระลาดอ่ะ
ยิงตรงไหนอะมันยิงไม่ได้มันตายตรงเนี้ย
วินวิน
ตรงไหนนี่นี่ข้างล่างอะ
ไม่เดี๋ยวกูยิงให้เอาป่ะกูยิงให้เอาป่ะมานี่
อะไรนะ บันไดอยู่ไหนพี่อยู่ไหนอะเอาเอาบ้อง
เอามาเอาเอาเอาบ้องมาบ้องมาพี่ยิงเองไม่ตายตรงนี้ไม่ตายตรงนี้ไม่ตาย
อยู่ล่างมาข้างล่าง โอ้บันไดพังขอบันไดหน่อยพี่บด
พี่มีพี่มีไม่ต้องพี่มีพี่มีวินพี่เป็นยิงลูกนึง พี่เป็นยิงตรงไหนพี่เป็นยิงตรงไหน
โยนมาโยนมาโยนมา
ไม่ผมมีกระสุนดำตรงไหนตรงไหนเนี่ย
นี่นี่เนี่ยสองสองออกนี่เลย
มันชั้นขึ้นชั้น
เออนี่มันชั้นขึ้น
ไม่มันทุกอันเลยพี่
ใช่เหรอ
เออ
ไม่ดู
ไม่ใช่
ใช่เนี่ยมันมีชั้นขึ้นเนี่ย
อันนี้
<laughs>
กองกองกอง
สองห้องสอง
อู้
อ๋อ
โอ้
อุ้ย
โอ้เฮีย
อุ้ยคอมเมนต์ได้อยู่ดูสปริงอยู่
โอ้คอมเพนโคตรเยอะเลยนี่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 
ดูสปริงดูสปริง
นี่ชุดเต็มมาแล้วพี่ชุดเต็มมาชุดเต็มมาชุดเต็มมาเต็มเลย
อุ้ย เก็บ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 รีบเก็บแล้วรีบโกยรีบเก็บแล้วรีบโกยเร็ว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 
ชุดเต็มมาแล้วชุดเต็มมาแล้วพี่
พี่ออกไปก่อนนะของพี่ดีจัดเลยพี่จะกลับบ้านแล้วเดี๋ยวพี่มาขนใหม่ล็อกไว้ก่อนนะคนหนึ่งล็อกไว้ก่อน ตรงไหนวะโน่
ชุดเต็มมาบนเขาอะฝั่งฝั่งนี้
ฝั่งไหน
สปริงสปริงโคตรเยอะ
ฝั่งน้ำ
พอแล้วกูกลับก่อนแล้วกูกลับก่อนแล้ว
ฝั่งน้ำฝั่งน้ำ
ฝั่งเองใช่ไหม
ผ้าหัวผ้า
ใช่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 สองตัวสองตัว
โอเคโอเคโอเคพี่จะวิ่งกลับบ้านแล้ว
ที่ผมได้ยินนะที่รถขี่ไม่ได้นะ
วันนี้ด้วยไม่ใช่ไปกันหมดนะโคไปนี่เดี๋ยวนะ
เนี่ยกูเต็มตัวเลยกูกลับก่อนนะ
แต่พี่มีโลเกตไอวินนี่เหี้ย
น้องมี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 
เร็ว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 
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ใส่หลังรถใส่หลังรถใส่หลังรถ
โอ้เชี่ยหลังคนละหลังไอ้สัส
ใส่ยัง
แต่แล้วแต่แล้ว
ไปแล้วจ้า
เฮ้ยออกมากันหมดเลยปะเนี่ย
เฮ้ยเหลือไว้ในบ้านด้วยนะเอาคอมมันนั้นกลับมาให้ได้
พี่เอามาหมดแล้ว
เจ็ด
โคไปไหนเผื่อเราต้องเอาหินไปทุบมั่ง
เออ
เฮ้ยครบหน่อยสิ
ผมอะไรของเต็มตัว
เขาขอรอบ
วันนั้น
ไอ้วินไอ้เหี้ยหลังรถมันสกมันขนของได้นะเว้ยมึงรู้ป่ะ
เฮ้ย
ใช่
เออ
เราเก็บอันนี้ก่อนเราเก็บ
เออเก็บนี้ก่อนเก็บนี้ก่อนของแรเลยว่ะ ของรถโคตรเต่าเลยอ่ะ
พี่ดูมันเอาเหล็กมาโยนใส่พี่เจ้าหมดเลย
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
เหล็กโยนผมเนี่ยเป็นหมื่นเลย
เฮ้ยสวยสวยสวย
พี่แม่งจะรวยชิบหายเลยเหล็ก
เฮ้ยมันรวยจริงนะเว้ยหลังเนี่ยซันเฟอร์เอาโจ๊กเกอร์มาเก็บยัง
รวยเหล็ก
แล้วก็ผมเก็บไว้ในบ้านครับ
สวยสวยสวย
เก็บไว้ที่รังอาหาร
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ตื่นแบบผวากันหรอก
เอ้ยแจ๋วแจ๋ว
เหล็กหายไม่โคตรเยอะ
เหล็กไฮเพียบเลยว่ะไอ้สปริงเยอะบ้าบ้ามันอ่ะ
ได้มาอย่างเยอะยี่สิบสามมัน
กูทำกล่องเพิ่มก่อน
ไอ้ไรเฟิลบอดี้แปดอันไรเฟิล
คิดไปสองร้อย
ไอ้ บอดี้เคแปดอันอะ
โอ้โหดเกิน
บอดี้เคแปดอันเนี่ย
สองสี่หกแปดสิบสองสี่
เหล็กไฮเพียบ
ไม่พี่
ใช่ใช่ผมเซิร์ฟเมื่อวานใช่ใช่
ยี่สิบสอง
มีคนจริงเหรอ
เจอบิวยังครับ
เจอแล้วแต่ว่าเอาวิวไม่ได้มันวิวมันเชื่อม
มันเชื่อมมันเชื่อม
แล้วเอาไปได้ครับรู้มันเชื่อ
ของในเตาเตาย่างอ่ะเก็บหน่อยนะ
ที่คน
ไปไปวินไปวิน พี่ทำกล่องใหม่ไว้กล่องนึงอ่ะข้างบนอ่ะ
นี่ ของของในเตาย่างอ่ะซันเฟอร์ในเตาย่าง
เดี๋ยวค่อยมาเก็บเดี๋ยวค่อยมาเก็บไปพี่ก่อนไปขนของเรามีรถขนของเว้ย
รีบมาเลยรีบมาเลย
เอาอยู่นอกแล้วอยู่นอกแล้ว
ให้ไว้
ล่อเองเองล่อเองล่อมาทางนี้เลยเองล่อมันมา
มันมีเครื่อง ระดับสองอยู่นะอยู่ในบ้านนะ
กูอยากงัดกับคนดูกูอยากงัดกับไอ้ไอ้ชุดเต็มว่ะ
นั่นใครวะวินโน่หรือใครวะ
อยู่ไหนวะมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนชุดเต็มอ่ะ
อยู่หน้าผมเนี่ย
ต่อเลยพี่ต่อเลยต่อเลย
โอ้ยตายเหี้ยเอ้ย
มันเอาไปขออะเห็นแล้ว
บนเขาเหรอ
เอ็งเอาปืนอะไรมาเอ็นวินโน่
ผมแอบอยู่ในบ้าน
ไอ้เคดิ
อุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหคมจัดเลยวะ
โอ้ยพี่ โอ้พี่กูตาย เหี้ยวางวางของไม่ได้ด้วยพี่
เชี่ยคมมากคมมากไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่มีเตียงใกล้อยู่
มันได้สี่
พี่ไอ้ไอ้พวกนี้นี่หว่าพี่ไอ้พวกที่เราไปแย่งพี่
เออยิงโคตรคมเลยว่ะ
กูอ้อมให้กูอ้อมให้ ก็มาอยู่กระสุนเอามาน้อยอีกเว้ย
เฮ้ยเหี้ยทำอะไรไม่ได้เลยวะ ไม่อยู่ฝั่งไหนเดี๋ยวขอปรับภาพ
เนี่ยฝั่งกูเลย
ฝั่งตรงข้ามกับเราเลยวินฝั่งตรงข้ามกับเราเลย
โอเคโอเค ลองดูฝั่งนู้นด้วย
พี่พี่พี่ผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
เฮ้ยมันอ้อมไปฝั่งนู้นแล้ว อ้อมไปฝั่งนู้นแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ติดกำแพงอยู่มันกลางล็อกกำแพงไปอยู่ล็อกกำแพงไปอยู่
เออมาล้อแพงมายิงเรา
ใครขี่มาใครขี่รถวะเฮีย เอ็ม เจ็ด เหรอ
มันอยู่ฝั่งนี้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 
มันว่ายมาแล้วมันว่ายแล้ว
ไม่มี
พี่มันเดินอยู่กับผม
เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนัก
อ้อมมาอยู่อ้อมมาอยู่อย่าเพิ่งตาย
สองตัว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 เจ็บหนักเจ็บหนักตัว
อย่าวิ่งอย่าวิ่งลงน้ำเยอะวิ่งอย่าลงน้ำเยอะ
ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายหนึ่งแล้วตายหนึ่งแล้ว
เข้าหัวเข้าหัวเข้าหัวน่าจะตาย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 
ตัวเดียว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 
ตายตายเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
อ้อมมาอยู่อ้อมหลังแล้วอ้อมหลังเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
โอเคโอเคโอเค
ตาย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 
พี่เบนมิกตัวหนึ่งมิกตัวหนึ่ง เซมิเซมิ
เฮ้ยด้านหลัง
โดนหนึ่งโดนหนึ่งโดนหนึ่ง
โดนสองนัดเมื่อกี้เหลือไม่เดียวอีกไม่เดียวล่วงอีกไม่เดียวล่วง
โอ้โหยิงไม่โดนว่ะ
พี่อ้อมไม่อยู่พี่อ้อมไม่อยู่เก็บของมาดิ
มิกตัวนะมิกตัวหนึ่ง
มันเจ็บหนัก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 
เฮ้ยซีโฟบ้านใครอ่ะ
ไม่ใช่บ้านเราไม่ใช่บ้านเรา
ไม่มีดังนี้
มันอยู่ตรงนี้สองตัวเหรอ
ไอ้ซันเฟอร์อยู่รถอีกอะ
ล่วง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 
ไปช่วยเบนก่อนเดี๋ยวพี่จะไปขนของใน
พี่มีของอยู่หลังรถเต็มเลยนะ
ตัวข้างบ้านเก็บหมดหรือยัง
ตายหมดแล้ว
เออ
เอ้ามันมันอยู่แค่สองตัวเหรอฝั่งนี้
พี่ผมเจอแล้ว
เฮ้ยมันมาเติมมันมาเติมมันมาเติมอย่าดัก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 ในเขา
ฝั่งไหนพี่เบน
ไปฝั่งไหน
เนี่ยกลางเติมกลางลงมากลางลงมาสองตัวกลางเติม
ฝั่งไหนพี่ฝั่งไหน
รอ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 กลางเนี่ยหน้ากูเลยเนี่ย ประมาณสองร้อยเมตร
นู่นนู่นมาแล้วซ้ายมือซ้ายมือ ตายโดนไหมหนึ่งเจ็บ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  อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน
เคของหมดแล้วเหลือแค่
ตัวอยู่ในพุ่มหญ้าเห็นพุ่มหญ้าปะเห็นพุ่มหญ้าตรงน้ำปะ
ตายตายตายตรงนี้ตาย
มึงเห็นตรงนี้ปะมึงเห็นตรงนี้ปะเออตรงนั้นแหละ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 
อุ้ยพี่ขวามือมา
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
เอ้า
ล่วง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 
เว้นพี่เบนลงก่อนลงก่อนลงก่อนไอ้บอล
อะไรวะ
ตรงไหนวะตรงไหนวะอยู่ฝั่งไหนเนี่ย
ตายตายแล้วตายตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ไหน ไหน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 วะ
โอ้พวกแม่งพวกแม่งมันเติมอย่างเร็วเลย
เดี๋ยวพอตตี้ไอ้สัตว์อย่าห้าว
พี่แม็กขี่ม้ามา
เฮ้ยขี่ม้ามาอีกแล้ว โดนหนึ่งนัดตายหมาตาย ตาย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 ไปเก็บไปเก็บไปเก็บเก็บศพไปเก็บศพตายตาย
เออมีซีโฟอยู่เอาเอาต่อบ้านพี่เว้นกระดาษอ่ะ
เอาต่อเลยมีเหลือปะล่ะ
เฮ้ยโอ๊ตติดหน่อยพี่บอสขับไปดูหน่อยพี่ตรงหน้าพี่เลยขับขับตรงไปเลย
โอเคโอเค
อยู่ไหนอะ
จะมากับผมอยู่เนี่ยจะมาเลดบ้านต่อ คุณสายนี้คุณจอนใช่ ไม่ยิงโคตรคมไอ้เหี้ย
ผมจริงไอ้บ้านที่มันเราไปแย่งฮอมัน
เออ โดนหัวร่วงเลยเหี้ย
ใครเขาอยากเก็บอีโม่งมาเล่นไอ้
อ้าวไอ้เหี้ยอ้าว นั่นไงกูว่าแล้ว
ไม่พูดเหรอ
ทำไม มาซ่อม
เออ
บอกแล้วให้อยู่ ลับไปหมดเลย
ไม่มีใครเฝ้าเลยอ่ะ
ปล่อยปล่อยมันฟาร์มปล่อยมันโตหน่อย
โต๊ะสองก็ไม่ได้ทำลาย
เออ
ไอ้ทุบได้นะพี่เหล็กตรงนี้ทุบได้ทุบได้ทุบได้เหล็ก
เหลืออะไรเหล็กอ่ะ
อีกแล้วหรือ
ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้ายี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าเดี๋ยวกูแปะนี่ถอยถอยถอย โอโน่ถอยไอเอ็มเจ็ดถอย
ซัฟเฟอร์อยู่ไหนซัฟเฟอร์
ย้ายซ่อมนี่อ่ะ
เผาแร่หน่อยนะเว้ย
เรือมาใครน้องขอเคลียร์ก่อนด้วย
ปิงไอ้ยี่ปิงเนี่ย
ขอเคลียร์ก่อน
น้ำตายนะ
ตายตายตาย
หมอมีปะเนี่ย
ตรงไหนดีวะ เอ็งว่าตรงไหนดีวะ
บ้านไหนดีวะพี่
ใครเนี่ย fucking noob นี่ใครวะ
ไอเสียไอเสีย
พี่มีตัวตรง ดับเบิลยู สี่ ใช่
เสร็จแล้วไงพี่
ใช่ใช่
บนเขาพี่
กระดาษไหนดีวะให้เลือกให้เลือกกระดาษเดียว
ขอมีเหรอ
อันนี้ทางขึ้นอันนี้ทางขึ้น
เหมือน
สามอัน
ใช่อ่ะ
หนึ่งสองสามไปยาลาขึ้นบก
อันนี้แล้วกันใจกูอันนี้ว่ะ
จิ้งจกยัดไส้ไม่รู้ไม่รู้จะหมดไปแล้ว
กี่ตัวตัวเต็มบ้างมีปืนปะ
มองมันไม่มันไม่ชัดอ่ะ
อ๋อเห็นแล้วตัวเปล่า
เอาโอโน่เหี้ยบันไดไม่มีว่ะโอโน่
ตายตายตาย
พี่
ไม่พี่บูธก่อนได้ป่ะโอโน่
ผมว่าติด
ชิบหายแล้วเอ้ยที่บ้านมีบันไดปะ
ผมติดฝั่งนี้ว่ะพี่
ผมค้าไว้สิบอันนะมันจะไม่มีได้ไงวะ
ขอบูธหน่อยดิไอ้พี่ขอพี่ขอบูธหน่อยพี่ขอบูธหน่อย ยืนยืนยืนเลยยืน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 
บันไดก็มีนะ
โอเคโอเคเจ้าเจ้า
มีบันไดไหมอ่ะมีบันไดไหม
มีกี่อันมีกี่อันบันไดมีกี่อันอ่ะ
ไว้สิบอันอ่ะไปไหนหมดอ่ะ
มีมีงาน
โอเคโอเคโอเค
แต่ขึ้นนะน้องไปลงฝั่งนู้นละแปะรอบนี้ขึ้นฝั่งนู้น
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งใครมาจ็อกเกอร์เหรอหรือพวกมัน
น้องน้อง
ถอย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 เอ้ยลงไปให้หมดเลยลงไปให้หมดลงไปให้หมดพี่จะแปะทัวร์เดี๋ยวมันติดกันลงไปให้หมดลงไปให้หมด
น้องยืนได้ยืนยืนได้อยู่ยืนได้อยู่
เรียบร้อย เอ็ม เจ็ด กูบันไดแตก
โดดกูวะเนี่ย
ขออย่าโดนด้วยเถอะ
เฮ้ยเมื่อกี้กูแปะอันนี้ป่าวะ
ชิบหายแล้ว
เอากูแปะอันนี้
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยกูแปะอันนี้นะกู ไอ้เอ้ย เฮ้ยบันไดมีป่ะให้เจ็ดหน่อยดิ เอาไอ้เหี้ย ไอ้ที่บ้านทำทำอะไรได้บ้างตอนเนี้ย ส่องไฟได้ปะ
เฮ้ยน้องโดนรถชน
กล่องวะอีกลูกนึงซ้ายพี่
เฮ้ยทำไมตรงนี้มันว่ายน้ำวะ
ไอพี่วินพี่วินอย่าหัวผมเลยพี่วิน
ส่องได้ส่องส่องไปทางนี้ส่องไปทางนี้
พี่วินพี่วินเหยียบหัวหน่อยเหยียบหัวน้องลงไปข้างล่างหน่อยพี่วินเหยียบเหยียบเหยียบดิ ตัวเนี้ยเหยียบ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 
เฮ้ยมีคนเดินนอกบ้าน
เฮ้ยไอเนวนี่หว่า
เฮ้ยพี่ พี่พี่
ว่าว่าว่า
ข้างล่างมันมีกล่องซ่อนเลยพี่ตรงเนี้ย
ใช่เหรอ
เออผมโดนดันลงไปเมื่อกี้ผมเห็นกล่องอะ ไม่รู้ใช่ป่ะแล้วช่างมาเถอะ
โหมันมีการ์ดเพียบเลยว่ะ
เนี่ยเซมีไม่เก็บเหรอ
โหบ้านมันก็ไม่บ้านมันไม่ค่อยมีอะไรเลยนะเนี่ยเอาจริงๆอะ
เนี่ยนี่
อ๋อยังไม่ไม่รวยขนาดนั้นยังไม่ฟู
เออโอ้แต่ฟิลอุ้ยอุ้ยไอ้ไอ้ขนฟิลไปย่อยเอา scrap ได้เยอะเลยอะ มีอะไรที่กูต้องการไหมวะระบบผ้าฟาร์ม
อันนี้คืออะไรพี่ storage monitor นี่คืออะไรวะ
นี่แหละ storage monitor ไม่รู้มันของใหม่ พี่ยังไม่เคยใช้เหมือนกัน
นี่พี่เอาโซลาร์เซลล์ไปทำไม่ดีเดี๋ยวพี่
ไม่พี่เรียนแล้วโซลาร์เซลล์อ่ะไม่พี่มันไม่มีอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นเลยเหรอวะ
ไม่มีเลยวะ
ลูกบอลกูเหลืออีกลูกหนึ่งว่ะไอ้ได้อยู่อันนี้ทางขึ้นมันป้าเมื่อกี้ที่เราเห็นนะ
ทางขึ้นทางขึ้นทางขึ้นอันนี้
แล้วอันนี้อ่ะ
อันนี้ไม่รู้
ถอยนะถอยนะถอยนะส่องไฟพี่หน่อย
พี่ระวัง
เดี๋ยวเพิ่งขึ้นมานะใครอ่ะ
อ่ะมุมขวานะพี่มุมขวานะเดี๋ยวผมทำลาย
เออเออ
ดอกเดียว
เฮ้ย
ถอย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 
ไอ้เหี้ยโดนแน่นอนดอกเนี้ยบอกเลย
บอม
เรียบร้อยกูว่า
อ้าว โอโนแตก
เอกคุณเกิน
ทางไปไหนวะเนี่ย
มองเฮ้ยโต๊ะโต๊ะยายกได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลองยกดูดิ
เออว่ะเฮ้ยเอาบันไดมาแปะดิพี่โธ่
อ่ะน้องเอาไปโอโนเกิดใกล้ปะ
บันได
เกิดใกล้เกิดใกล้
ขนฟิวเนี่ยเดฟิวอ่ะอยู่ไหนอะเมื่อกี้กูเห็นเป็นลังเลย
วิ่งอยู่
เอาฟิวไปย่อยให้หมดเลย
เฮ้ยใครวะเฮ้ยโอโน่นี่หว่า
เอาเตียงมันอยู่นี่นี่หว่าทำลายเตียงหน่อยดิ
ไหนเต้งอยู่ไหน
นี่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 
อ๋อ
เนี่ยทำไร
เนี่ยของทำไอ้นี่เต็มหมดเลยเนี่ย
ไม่มีของทำฟาร์มเลยอ่ะเซ็งว่ะ เรือไฟฟ้าเป็นไฟ โอเคทุกคนหลังนี้ก็เคลียร์นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะครับ โอเคบ๊ายบายไว้เจอกันครับผมอันนี้เดี๋ยวสิเอ้ย
ใครมีปืน
นี่นี่
มีระเบิด
ไอ้ ไอ้ไอ้น้องจ็อกเกอร์มันเข้าไปเร็ว
ฮะ
มันเข้าไปเร็ว
วิ่งเข้าไปดูที่เราไปดูดิ
ใครอ่ะ
มันเข้าไปแล้ว
พี่มันอยู่ข้างหลังพี่อ่ะ
เอา
เอายิงยิง
พี่
เอา
เอา
จ่าซ้ายหน่อยผมมองไม่เห็น
ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งกันมาสองตัวเลย
โอ้โห พูดโอ้กูโดนตาย
ซ้อนกันเลยวิ่งซ้อนกัน
เอา เออ
ไม่ยิงเองโน่
โอ้โหเว้ย
เอากูยิงเอาโน่ตายเนี่ย <laughs> sorry น้อง ไอ้มันเหลืออีกนิดนึงเองว่ะทางขึ้นน่ะมึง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 มีอะไรว่าระบงระเบิดอ่ะ
ไม่มาขนของไปย่อยเนี่ย
ก็แหละ ขุดดิขุดเอา
โหเหนื่อยนะขุดอ่ะ
เอาเอเคเอาเอเคโอโน่เนี่ย
เออเก็บให้โอโน่ด้วย โอเค